สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคน เห็ดขาส้มนะคะทุกคนขา วันนี้รู้สึกเหนื่อยนะคะทุกคนขามันเป็น เขาอะทุกคนจ๋าดูนะคะ สูงแบบนี้เลยเนาะ ป้านุชก็จะเดินขึ้นเก็บไปเรื่อยๆนะ ก็จะเต็มกระแป๋งกับตะกร้าอีกแล้วทุกคนขา ป้านุชก็ได้ใช้ถุงต่อนะคะทุกคน ดูนะคะ รู้สึกเหนื่อยไหมหายใจแรงมาก <coughs> เดี๋ยวป้านุชนั่งหน่อยนึงก็จะนั่งเก็บเห็ดหน่อยเนาะ อันนี้เห็ดเขากำลังอ่อนๆเลยเนาะทุกคนขาดูนะคะ ดูนะคะ เขาก็จะขึ้นไปนู้นขึ้นเป็นแถวเลยนู้นแฟน ก็จิ้งโคงเก็บอยู่นะเขานั่งเก็บไม่ได้ทุกคนขา ขาไม่ค่อยดีไง แก่แล้วเนาะอายุมากแล้ว70แล้วอ่ะ ก็จะเดินไม่ไหวอะไรไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็ยังมาขับรถมาให้อยู่เนาะ เนี่ยป้านุชใช้ถุงเก็บแล้วทุกคน มันเต็ม <laughs> อุ้ยเก็บก่อน <coughs> อุ้ยขออภัย <coughs> มี FC นะคะทุกคนมี FC บอกว่าเห็ดเนี่ยมันรสชาติแบบไหน อร่อยไหม ส่วนตัวป้านุชแล้วว่า ก็จะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฝรั่งเขากินกันไงทุกคน ถ้าเราเอาไปตากแดดนะคะทุกคนค่ะ เอาไปตากแดดให้แห้งอ่ะ <coughs> เอาไปตากแดดให้แห้งแล้วเราก็จะไปเหมือนกับ เห็ดอ่ะเห็ดอะไรนะที่เขาขายตามบ้านเราอ่ะเห็ด อะไรอ่ะที่เขาใส่เวลาต้มไก่ใส่ฟักอ่ะทุกคน <coughs> อุ้ย ขออภัยนะคะ ต้มไก่ใส่ฟักหรือว่า ไก่น่องใหญ่ๆอ่ะทุกคนแล้วก็มีฟักมีแฟงอ่ะเนาะหั่นชิ้นใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ต้มเหมือนกับเห็ดหอมอ่ะทุกคน เราตากให้แห้ง แล้วเราเวลาเราจะ ทำกินเราก็ไปแช่น้ำก่อนนะ แช่น้ำก่อนรอให้ เขานิ่มแล้วเราก็เอาไปต้มอีกนะคะทุกคน หรือว่าไม่ต้มก็ได้ล้างให้สะอาดนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ป้านุชเหนื่อย มันเดินขึ้นเขาไงทุกคนค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อเนาะพูดต่อ แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ <coughs> นั่นแหละทุกคนขาจะอร่อยนะคะ ก็จะหอมเนาะเหมือนเห็ดหอมอะทุกคนค่ะบางคนเขาไม่ชอบกินก็ไม่ ต้องใส่เนาะ ส่วนป้านุชทำให้นิ่มๆแล้วก็ลาบเห็ดก็ได้แกงเลียงเห็ดก็ได้นะคะทุกคนค่ะ แกงเลียงใส่หน่อไม้เนาะแกงเปิด เราเอาไปแช่ก่อนนะคะ เวลาเราตากแห้งอ่ะเราก็ไปแช่ทุกคนให้มันนิ่มไงแล้วก็เอาไปต้ม บางคนเขาก็ไม่ต้มไม่แช่หรอกทุกคนล้างน้ำใส่เลยเนาะ กลิ่นเขาก็จะหอมหน่อย ส่วนป้านุชอะต้องล้างไง พอป้านุชชอบทำความสะอาด <laughs> มันก็สะอาดอยู่แล้วแหละมันของมันอยู่ในป่านะคะทุกคนขา มันอยู่ในป่าเนาะ มันไม่ได้ไปเปื้อนขี้เปื้อนเยี่ยวอะไรนะ แล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ไปตากแดดนี่ป้านุชถอนแบบนี้เลยทุกคน นี่ง่ายดิใส่ มันเต็มเลย <laughs> สองถังมันเต็มแล้วนะป้านุชเอาไว้ข้างบนนะยังไม่ได้เอาไป ไว้ที่รถเนาะ เดี๋ยวเวลาไปก็หิ้วไป ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนดูนะคะ มันเยอะ เดี๋ยวถ้ามันเต็มแล้วเดี๋ยวป้านุชก็หยุดไงทุกคน หยุดเก็บพรุ่งนี้ก็มาใหม่ นี่ก็มาต่อเหมือนเดิมนะคะ ต่อเก็บต่อ ป้านุชก็ทำคลิปต่อ คลิปเมื่อวานนี้ได้ไปสอง หนึ่งกระแป๋งจะอีก หนึ่งตะกร้าเนาะ วันนี้ป้านุชเต็มอีกแล้ว ใส่ถุงเลยทุกคน <laughs> เนี่ยเอามากองไว้แล้วเราก็เก็บทีเดียวคนค่ะ รีบเนาะ วันนี้อากาศดีหน่อยทุกคนค่ะ ฝนไม่ตก นี่ขึ้นเป็นกระจุกแบบนี้เลย มี FC ถามว่าอร่อยไหมเขาก็อร่อยอยู่นะคะทุกคน FC ค่ะ ก็รสชาติ ก็กินดีเหมือนกันนะ ก็เหมือนเห็ดแหละ เดี๋ยวป้านุชเก็บเห็ดต่อนะคะทุกคน เก็บกองไว้เนี่ยเดี๋ยวใกล้จะหยุดแล้วแหละ เดี๋ยวใกล้จะหยุดแล้วเพราะว่ามันเต็มทุกอย่างแล้วไงทุกคนค่ะ อันนี้ก็ไม่ไกลบ้านหรอกจ้ะใกล้ๆบ้านเนาะ ใส่กระเป๋านี้เต็มแล้วก็กลับบ้านเนาะ กลับแล้วจ้าเพื่อนๆ เต็มหมดเลยทุกคนไม่มีที่ใส่เนาะ เดี๋ยวจะไม่มีที่ตากอีกทุกคนจ๋าเอาไปมากไม่ได้นะคะ กลับแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปที่รถจะถ่ายให้ดูอีกนะคะทุกคนค่ะ จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ โอ้ยวันนี้เหนื่อยสุดๆเนาะ <laughs> ยังไม่หมดนะคะทุกคนดูนะคะมันเต็มป่าไปหมดเลยทุกคนค่ะ มันก็ไม่ใช่ไกลนะเดินมาแค่นี้เองรถจอดไว้ตรงนี้นะคะทุกคน นี่อันนี้ก็ใช่เนาะ เห็ด ก็จะเป็นเห็ดแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนจ๋าได้วันนี้ได้เห็ดเหลืองหน่อยเดียวเนาะมันปู นี่ก็ใช่นะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะต้องไปทำความสะอาดอีกเนาะ ไม่รู้จะกี่ชั่วโมงเลยแหละเนี่ยนานเชียวแหละ <laughs> ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ